เขามาเลยแต่ผมเลือกผิดมันจะมี3กับ6แมันบอบาแรกกับปล่อย3ไปแล้ว คิดในใจเอาหัว6ชนะวะแหกแนวกันอ่ะออก3บนล่างนอนกับว่าหลับพี่น้องเอ้ย เหมือนตอกย้ำแต่ว่าตัวเจาะ2ตัวนี้บ่ถือแต่ว่าตัวแรกที่ผมเขียนไว้เนี่ยก็มี365กับ395แต่ว่าคันเลือก3เนี่ยก็จะไปสูตรนั่นแต่2ตัวบ่มี3 4กับ95แต่ว่ามี3ตัวตรงนะครับ มาที่นี่เลขจังออก395แบบนี้แม่แล้วก็คันไผเลนวิ่งเนี่ย3นี่เด้งบนล่างเนาะนะครับแต่ว่า6เข้าเนี่ย บ่มีแต่ว่ากับไทยก็8อยู่ นะครับตอนงวด8นี่3ตัวหน้า3ตัวหลังก็บ่มีนะครับเนาะก็คือว่าล่ะ งวดนี้ผมก็มั่นใจพอสมควรเพราะว่ามันจะคล้ายๆไปเคยถือเลขน้ำผมแน่อยู่นี่ โอ้ เหลือเกินนึง โอ้ถึงเล่าอยู่เนาะครับเนาะ นะครับแต่ว่าคือขึ้นเขาไปเหมือนแล้วนะครับ งวด91นี่ไผ่ท่านช่วง8งวดติดอยู่บ่8งวดติดนี่มันจะมีช่วงหนึ่งที่ดังคือกันคือ0งวดหนึ่งพฤศจิกานี่0 ล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ดังคักคือกันเรียบร้อยงวดนั้นเขาโพสต์เป็นเลข0พ่อมึงหวะจำได้ว่านะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวผมแจ้งจะเข้ากัน เหลือเปลี่ยนถึงกันนี้นั่นพยาบาลฟินแลนด์
โอ้แม่นอยู่อาจารย์โอ้ เปิด YouTube มาก็มีแต่พยาบาลฟินแลนด์
นี่แต่แพ้วพ้าวกับพยาบาลฟินแลนด์อ๋อข่อยกับเบิ้งน้ำเขาคือกัน กะงวด0หลุดปั๊บ16พฤศจิกาเนี่ยเขาก็มาเขาหลุดก่อนแต่1 ธันวาเนี่ยเขาได้หลายมันจะออก91ล่างกับ97บน อาจารย์ได้ลอตเตอรี่งวดไหน75ใบนะแล้วอาจารย์มีตอบบอกมาล่างออก91มันออกอีหลี
ผู้คนผมไม่ได้บ่
งวดนี้เนี่ย หลายคนถามว่า8กับ6มันจะอยู่ใส8มันจะเสียไปไหมว่า8อยู่ไหน8อยู่ไหนเขาถามว่า8ดังครับเกิดมากกับหัวเอ้ยเคยเห็นว่าเลขเอียงติด8นี่อันเหมือนแม้กระทั่ง3ตัวนะครับ6เมื่อกี้กับว่าปันไหนแต่งวดนี้ก็ดีหลุดมา2งวดเขาก็เบาลงเขาก็จะไม่ค่อยอั้น แต่ว่าผมคิดว่า8กับ6เนี่ยมันจะร่วมกันอยู่1 มีนาเลยมันจะออกล่างก่อนเลย นะครับเนาะก็งวดนี้เลขเด่นเนี่ยถ้าตามสูตรถ้าเอาแบบไม่หลุดเลยไม่8ก็9จะมาตัวไหนตัวหนึ่งแต่มาทุกงวดไอ้พวกแบบนี้นะครับแล้วที่จำมกราได้ว่ามกราที่ผมให้97 93ตัวนะ ผมบอกว่ายังงวดนั่นผมบอกด้วยความมั่นใจว่าปีนี้ปีของปู่เลขประจำตัวปู่คือ9บริวารก็คือ7เลข97เนี่ยเลข9นี่จะมาทั้งปีเพราะว่าปีนี้เป็นปีมะโรงหรือปีงูใหญ่นะครับเนาะเป็นปีของปู่9นี่มา3งวดแล้ว นะแต่งวดนั้นผมให้979คนก็ถือ3ตัวพูดละหลายแสนหลายบาทอยู่แล้วว่าจะขึ้นเขาไป2งวดก็เหมือนละนะครับ เมื่อกี้เมื่อวานเขาจะถามผมอาจารย์งวดนี้ซื้ออะไรซื้ออะไรก็ได้ขอให้จ่ายงวดที่แล้วก่อนผมเลยว่า เพราะว่ามัน2งวดเลยเด้ปกติห้องงวดซ้อนงวด มันพอซ้อนเลยเด้เขาแค่นอกไป2รอบติดนะครับเนาะ ก็รอบนี้อั้นอยู่แต่ว่าเบาลง เห็นลอตเตอรี่หลาย68เหลือบ่ เดี๋ยวจะไปเมาเหมือนได้ สิเมาครับเพราะว่าในแอปซื้อบ่ทันเขา อันแอปกระเป๋าตังค์ครับกองฉลากพัดนี่บ่ทันแต่ว่ายังดังอยู่ และเลขที่จะดังงวดนี้ผมคิดว่าจะดังอยู่3ตัวก็ประมาณ86 89แล้วก็69จะดังนะครับเพราะหลายสำนักจะปล่อยอยู่สี่มาเหมือน นะ ส่วนเขานี่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับก็ย้ำอีกครั้งว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะถ้าเห็นหน้าอาจารย์น็อตตี้ทักเฟซไปหรือแอดเพื่อนไปหาปลอมเด้ออย่ารับเด้อ เฮ้ยอาจารย์คุยน้ำขู่พ่อแม่เด้ออย่าไปเชื่อครับมันสิล่อเอาเงินเฮานะครับมันก็จะบอกว่า โอนเงินมาให้มัน500เดี๋ยวอาจารย์คืนให้100,000เลยเดี๋ยวเฮาก็อยากได้เงินแสนเท่าวันนี้จะโอนไปวันนี้ก็เขาล่อเงิน500นะครับ แล้วก็ ทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะไม่มีใครรู้ว่าหวยออกตัวไหนนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณอาจารย์บอกไปนี่ให้ซื้อลอตเตอรี่เด้ออาจารย์ไม่ได้บอกให้ผิดกฎหมายเด้อ ที่จริงเขากับผิดแหละ บอกให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อนะครับเนาะเพราะว่า เมื่องวดวัน1 พฤศจิกายนโดนหมายเรียกนะครับข้อหาใบหวยชักชวนนะครับเพราะว่าขันเขาบอกไป เบาๆว่าไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมันจะโดนข้อหานี่นะครับเนาะเราก็อยากโดนหรอกเป็นไรก็เลยว่าเป็นอย่างดอกกันผมโดนพระอยู่วัดหรือว่าอาจารย์ดังๆอาจารย์แซมเหมือนถือน้ำกันเบิดครับผม แต่กับหัวก็เคยเห็นแต่ว่าอาจารย์ก็บอกอยู่ให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อเขาหูกันอยู่ดอกว่าเขาจะเป็นเด่นยังนะนะครับ อ่ะก็1 มีนาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8 8อีกแล้วเด้อ8นี่แหละเฮ็ดเข้ามาเนี่ยเฮ็ดผมถึงดาพอดาแม่มาเนี่ยนะครับ ตอนนี้8อย่างเนี้ย82 89 29แล้วก็86 82 89 29แล้วก็86 3ตัวมี829 826นะครับเนาะ นี่ตามนี้เม็ดเดียวคือ8228แต่ว่าชอบสุดเลยก็จะเป็น86นะครับส่วนเลขธูปเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ละเขาจะไปให้รูปเอาอยู่ตรงซุ้มดอกไม้นะครับผมจะบ่ขั้น ออกต่อซื้อนะครับให้เขามีโอกาสได้ซื้อลอตเตอรี่ก็ถือว่าแจกคนหิมานะครับมันยังสิบ่อั้น ถ้ามันหลุดไปเดี๋ยวมันจะอั้นเลยนะครับ เพราะว่าเขาก็เจาะอั้นขนาดหลุดมา2งวดแล้วกันยังสิอั้นกันอยู่นะครับเนาะย่ามน่ะมันโพสถามผม8อยู่ไหน6อยู่ไหน งวดย่ามกับอั้นเลขผมคือเขาครับ ก็คือสถิติเขา16งวดนะครับเข้าไปถึง13เลย สำหรับเลขวิ่งเขามาผ่านหลังๆเนี่ยนะครับเนาะแต่เขาก็ยังนำอยู่ แต่ช่วงที่รวยที่สุดกับผมเป็นตั้งแต่1 กรกฎาคมมายาวจนมาถึง1 พฤศจิกา8งวดติดบ่หลุดเลยนะครับจากถล่มทลายกับลูกศิษย์ ที่ถึงรางวัลที่1หรือว่าที่เล่นหลายๆนะเขาก็เหมือนหนีกันหมดแล้วนะครับเนาะแต่เขายุคใหม่เนี่ยเขาเป็นหนี้ครับตอนนี้ เป็นหนี้มา2งวดนะครับถามอาจารย์เหมือนหลายว่าโหหลายคือกันในวันที่ ให้เอา3แล้วพี่น้องคันแลน3ก็จบแล้ววะ คือลูกศิษย์เอกผมนะแล้วแลนล้านหนึ่งที่แอร์อยู่เมืองบน เราถามอาจารย์เอาตัวเดิมเราไหม3เอา6ดีกว่าพี่แย่มานะแม่เอา3ไม่เอาไว้เหรอมานะ ผมกลัวพี่หมดเยอะเพราะว่าเรียนหมดล้านนึงล่างล้านนึงกับ2 ล้านหน่อยมาแล้วครับ ออก3มานี่แม่คันได้ทักไล่หาเราอยู่นะครับเนาะกับเสียใจอยู่2งวดแล้วได้เล่านะครับ จ้าเพิ่นก็ได้ช่วง13งวดช่วง8งวดแล้วก็ได้ทุกงวดเด้นะครับเราก็ได้มาหลายแล้วล่ะนะครับ แต่งวดนี้กะ คือจังว่า มันก็เหลือตาเฮาเนี่ย คนฮีดาเนี่ยบ่ซื้อน้ำละเด้ ปูเราจะเมตตาเฮาอยู่ผมจำคำผมเว้าเขาไปรออยู่ปูคัดคนน่ะก็คือว่าตอน0 ล้านเปอร์เซ็นต์ผมดูเนี่ย ตอนแรกดังมาครับ เพราะอาทิตย์ออกมานี่คนเหลือซ้ำนี่ล่ะงวด91น่ะผมประกาศได้ว่าเลขจะออกล่าง91พอจะเหลือแต่คนตัดท่าที่ซื้อคือจังงวดนี่ล่ะคือจังเฮาล่ะจะถือเลขว่าถือจะมาคือเก่าหน่อยไหม มาไหวเพิ่นมาเข้าโลเพิ่นคือเก่าแม่น ที่มืดหลายกับมาคือเก่านั่นแหละปูก็จะให้เฮาอยู่ดอกนะครับเนาะเพราะว่า สถิติเฮามันจะเข้าหลายก็หลุดอยู่แล้วนะครับบ่กล้าหลุดเพราะ3งวดดอกเนาะ หลุดอีกงวดนี่กะ
ครับ
อ๋อมาไกลเนาะเดี๋ยวสู้ต่อเนาะ
มาจากสุพรรณนะครับคุณแม่
เฮาเป็นเราก็จะเลิกเล่นผมเชื่อว่าเราจะเลิกเล่นก็คือเขาตายหมดแล้ว <laughs> นะครับได้เด่นแล้วลงทุนไปหลายแล้วถ้าซื้อเองยังบ่ใกล้ดอกเนาะเนี่ย ราคางวดนี้ เห็นอาจารย์แซมทางศรีสะเกษปล่อยมานี่คือ1เรามัก81เด้ออาจารย์แซมน่ะเรามักหลายหลายนะครับเนาะ มันก็มีอาจารย์ดังเมื่อกี้คนเนาะช่วงนี้นะครับเนาะมีอาจารย์แซม มีผม มีอาจารย์ไอติมเนาะอีกผู้นึงนะครับแล้วก็อีหยังขึ้นมาใหม่คุณน้ำหวานนี่ยังเนี่ยก็อีกผู้นึงที่แม่นๆเด้อ ผมติดตามมาเบิ่งอยู่เราสิใส่ชื่อว่าหนุ่มสุพรรณดอก เลขเราจะเข้าทุกงวดคือกันนะครับเนาะไปลองไปน้ำเบิ่งแต่ว่าแฮงเบิ่งหลายอาจารย์จะหลายเลขเด้สุดท้ายบ่ได้หยังซ้ำนะครับ เอากับคนที่ถือนี่ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็ถือต่อครับคนจะรวยซื้ออะไรก็รวยนะครับก็ งวดนี้เดี๋ยวเลขธูปเอาไอ้เอาปากกามาเขียนเลขธูปนะ ว่าไผมีปีนะผู้หลอดมีบ่หรือไอ้กระทักกับมีบ่ หอมคอรีนเลยเนี่ย เอาน้ำคู่หลอดดีกว่า เดี๋ยวยังมาเบิ่งน้ำคู่หลอดก็ได้ด้วยครับเด้อกล้องที่เห็น อย่าเพิ่งไทยเด้อเฮาเด้อ
ผมเลยยกกล้องใส่ว่าสิ
อันนี้ไว้ให้ FC ที่เพิ่นนะ
หามท้ายไปนะไม่ใช่หลอดเจ้า
ไปหลงไทยลงได้ดังได้ซื้อเข้าไป
อืม
เอาไปซื้อก้อนเนี่ยเขายังไทย
ไปซื้อว่าไรแล้วครับเด้อ
นะ อันนี้มีไผ่ขั้นถึงเลขนะผมแน่อยู่นี่ ไม่หลายอยู่ตัวนี้นะครับ งวดที่เขาถือว่าซื้อแม่นวะ งวดเมื่อกี้นี่กูใส่ทุกตัวดิ นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นบ่งวดเขา91เขาอาจจะเห็นอยู่แต่กับว่าขั้นเอาหรือว่า97ที่ดังๆนี่979นี่3ตัวนี่ เราอาจจะยังไม่ได้ซื้อแต่เรามาซื้อ8นี่เขาซื้อทุกตัว6เขาก็ซื้อทุกตัวนะครับ มันก็แล้วแต่ดวงเนาะพี่น้อง
เอาซื้อนะครับเด้อท่านผู้ชม
โอ้ตอนนั้นกระดังเหรอแม่นบ่
เครื่องนึงเอาบ่ถูก
โอ้ตอนนั้นก็ดังอยู่แมันบอก
ดัง
โอ้
อันจะเจ็ดเก้าก็ดัง
ผม
อันกับบ่ได้เด้ออาจารย์
17 มกรานี่3ตัวนี่ก็บ่ได้แม่นบ่ครับ
จ้า มันอันไหมจ้า
ไม่เห็นเลยใช่ไหมครับถึงขนาดนี้
ผมอ่ะเขาได้ 3ตัวย้อนมันมีคลิปหนึ่งหลุดใน TikTok ผมไปหลงว่า979ที่จริงผมที่ว่า97แหละผมได้แถมมาอีกเขาก็เลยคิดว่าผมให้3 ตัว
เห็นจ้า
เขาก็ถือผู้ละพันกับพันหนึ่งก็ได้ล้านหนึ่งมาละแต่ละคนครับ
ถ้า
เลยไปเจอพอดี
ถ้าใครอยากรู้ก็
วันนั้นก็ 979ออกแห่คนเป็นหมื่นเลย
ทางเพจก็ ทักมาทางเพจนะครับเดี๋ยวจะบอก
เหยียบพกไม่ตายแล้วว่านาน่ะมันหนาวอยู่มันบ่ฮ้อนนี่ผมจนเป็นลมครับมื้อน่ะ
ตัวครับ
แห่มาหอดนี่ผมก็เป็นลมแล้วถ่ายรูปยกโทรศัพท์ถ่ายรูปไปเพิ่นหลายก็เลยเมื่อยครับ
มาทาง Messenger ก็ได้นะครับ
เป็นลมซะตัวอย่าเชื่อ ครับแต่งวดนี่กะ
ส่วน YouTube ก็มีไลน์มีเบอร์
แต่ขันแปดเขาน่ะผมบอกชื่อมันก็อยู่ว่าได้ดอกผมน่ะ
มีเบอร์ไลน์ก็
ผมจะงานเขาแล้วก็ลำบากแท้เพราะว่าครับเพราะแปดมันดังครับเนี่ยเกิดมาเลขยังติดแปดนี่อันครับแต่มันหลุดไปก็ดีอย่างนึงได้พักผ่อนมื้อวานนี่ได้ล่าแล้ว
ไลน์มาถามได้ สรุปได้ลาวนะครับลาวน้อยนะเป็นปรากฏแล้วนะครับเลข
ได้ไปเที่ยวเล่นแล้วนะครับมื้อวานนี่บ่เข้าสำนักเลยมื้อนี้พี่น้องก็โอเคมาหลายอยู่อ่ะเดี๋ยวก็จะพาไหว้ปู่เด้อ
ลาวน้อยเหรอครับอาจารย์
ก็เดี๋ยวมีใครเอาเหล้าน้อยอยู่บ่ แต่บ่เขาเหมือนสายบ่ สวัสดีวันนี้วันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2564ครับ
สวัสดีครับ พร้อมอยู่ครับวันนี้วันที่ 23
พี่น้อง FC กับมาคือเราครับ
ครับ
ผมผ่านมา 2 งวดแล้วมันเดี๋ยวนะขึ้นเด้องวดเด้อ
ใครที่ ครับ ที่สนาม
เอาขอให้ถือเลขเด้อ
อาจารย์น็อตตี้ครับ
เสียงเพิ่นก็จะอ่อนน้อยจังน้อยครับมื้อนี้
นะครับ รอจดนะครับรอจด
แต่ว่า
น้อยลาวครับ
อยู่งวด2งวดเมื่อกี้เนี่ยผมลดคำบอกผมลงเพราะว่าคนบอกว่าผมอ่ะขี่คุยโพดผมก็เลยบ่ค่อยกล้าบอกอย่างแต่ว่าพอผมบ่คุย บ่สร้างความมั่นใจคือจังผมบอกในตอนเนี่ยเลขมันบ่เข้า เพราะว่าผมกลับไปย้อนเบิ่งเลขงวดที่เป็นมกราน่ะไปเบิ่งคลิปผมดีๆผมเว้าด้วยความมั่นใจแล้วผมมั่นใจแห้งได้97ผมน่ะนะครับเนาะ เฮาก็ต้องเว้าให้หนักแน่นแล้วงวดนี้ก็ ผมว่ามาครับจังไดก็มาเพราะงวดนี้มั่นใจพอสมควรนึง ผมเคยบอกกับปูไว้ว่าจำได้ว่าตอนศูนย์ผมบอกว่าถ้าซุ่มนี่มันด่าผมซื้อน้ำหนีให้หัวปอบมันถือผมมาสิ แล้วงวด1 ธันวาน่ะผมบอกปูว่ามันมาซื้อน้องเฮาดอกปูออกเข้าหนึ่งเหมือนเบิ่งแน่ เลขออกเข้าหนึ่งผมก็เลยเป็นบ้าเต้นเอาเต้นเอาอยู่นะครับ แต่ลอตเตอรี่เนี่ยก็75ใบ ใต้ดินโอ้ โอ้บอกผิดบอกผิดว่าได้ออกซื้อว่าได้ ว่าได้ว่าอย่างเลยว่าใต้ดินซื่อๆก็ได้ตำรวจเบื้องหลาย ขันใต้ก็ได้หลายอยู่นะครับเนาะแล้วก็มา979แล้วก็เลขวิ่งกับเขามาทุกงวด กะมาหลุดงวด8นั่นแหละ แล้วก็มาหลุดงวดเมื่อกี้แหละเลือกเลขผิดงวดนี้ มันจะมาที่บ่หลุดเลย8กับ9เนี่ยมันจะมาตัวใดตัวหนึ่งแต่เขาเลือก8ไปแล้วผมก็เลยเอา9มานำก็เลยเป็น89 89 86 82นี่คือตัวที่ชอบที่สุดส่วน29นั้นเป็นตัวแถมมา29น่ะมาจากเดือนนี้มันมี29วัน มันก็เลยเป็นที่มาของเลข29นะครับแล้วงวดนี้เลขสัญจรออกที่สงขลาซึ่งสัญจร รอบที่เราทำล่าสุดก็คือสัญจรโคราช91นะครับ91 97บนล่างอ่ะเข้าสู่ได้อยู่ครับสัญจรนะครับถ้าเลขมันเป็นเบิ้ลหามเนี่ย เช่น8 2 9 8 8 2 6นี่เราก็อาจจะซื้อ8 8 9 8 8 6ไว้ด้วยก็ได้นะครับ แล้วเม็ดเดียวเขาคือ8228นี่ ไอ้ทักนี่เราสีดักข้างหนึ่งอาจจะเป็น8 2 0ผมก็เลยซื้อ88นั่นมาขึ้นนี่นะครับเนาะมันกระดักไป แต่ว่าซื้อยังก็ได้ให้มี8นะครับเนาะแล้วก็มีเงินไปจ่ายเขานำหมดก่อนนะครับ ส่วนชุดเต็มนะครับชุดเต็มมันจะเยอะไปแต่พูดให้ฟัง ตัวที่เด่นอีกนะครับเผื่อไม่ชอบในนี้ก็จะมี8583นะไหมากเด้อแต่อยู่ในชุดเต็มด้านที่หลายแต่เน้นๆเท่ากับ82 86 89ซื้อซ้ำนี่ก็ได้ คันคนมันสิถือนี่จังไหนมันก็ถือครับคนบ่ถือนี่ไล่ไปทุกสำนักเนี่ยสุดท้ายแล้วถือมากบ่ได้หอทุนนะครับ เท่ากับเอาซ้ำนี่แหละ ส่วนโตผมก็จะซื้อ86หลายก็มูนะครับนี่ที่ย่างออกไปก็จะเอาเลยลอตเตอรี่ที่เมาแล้วมานี่นะครับเนาะงวดนั้นงวดที่มันดังๆนี่ย่างไปย้ำใดก็บ่มีเขาออกเหมือนครับ อาจจะมีคนมักอยู่ดอกแต่เลขธูปเนี่ยงวดนี้มันก็ขึ้นคนละทิศคนละทางแต่กับผมมักเลข8นี่หลายกว่าเลขธูปนะครับงวด นะมีเอาร้อยเล่าเนาะบัดนี้ โอ้เตรียมปากกากระดาษเด้อ
โอ้ตรงกับ 8 พอดี
โอ้แผงลอตเตอรี่
นะครับเนาะโอ้นี่ครับเดี๋ยวกำลังจะจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะเอา
ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับดู
โอ้คนคือผสมแผงเหรอวะ
เต็มตำหนักเลยนะครับแผงลอตเตอรี่
เสียบเลยครับเข้าช่องไหนโอ้9 พอดี
โอเค
90 พอดี
โอ้ กำลังจะลงช่องไหน จะรู้ว่าอาจารย์จะหยิบตัวไหนบ้างเด้อ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะหยิบลอตเตอรี่ ช่วยลอตเตอรี่สักคนละชุด2ชุด3ชุดนะครับก็จะเป็นงวดประจำวันที่1มีนา2567ครับ ก็วันนี้ พร้อมและมั่นใจที่จะทวงคืนนะครับคิดว่าก็ก่อนอื่นว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับเนาะในการ ประกอบซื้อลอตเตอรี่ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะอาจารย์ก็จะหยิบว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาจารย์จะหยิบเลขไหนนะวันนี้มั่นใจขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหยิบเลขหลายๆก็มูนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันป่ะเอามา
ครับผม
เอา ได้ละเลขผมมาเดี๋ยว
ไล่จากแผงแรก
เอาเดี๋ยวนะพี่น้องเอาถ่ายยี่นี่เลย ได้เลขผม แม่เหลือใบเดียวนะมันคือที่ขายดีแท้
ผมถึงเมาไปเลยครับ
ใบแรก 86ครับ
บ่
6886
เอาอยากได้68ไปมีหลายก็มู68เนี่ย
เป็นชุด4 ใบ
ข้างผีมีสองข้างมีสอง 68
ชุด 4ใบ
เสียเกียงก็มีหลาย
เอา ไงเขาของผมพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวนะ ปึ๊บก่อนไหนล่ะ เอา ได้68ครับ
แผงแรกได้1ชุดครับ
แม
แผงที่2 จัดไป1ชุด
่ ผู้ใดมาเอาของข่อยไป
อยู่นู่นนะ
เกือบเป็นลีลาตัวนี้
68 ครับ
เกือบเป็นลีลาเลยนี่กำลังสีลีลาเพราะว่า
อาจารย์
ในแอปซื้อบ่ได้เลย
เอามากกับไม่ได้แพงครับผม
บ่
บอกมาเลยครับราคา
ยังแพงอยู่บ่ขนาดนี้
เป็นเลข
ตรงกับอันเลขผู้ว่า
บ่เข้า
เลขตัวเลขผู้ว่า
โอ้
68นะทุกคน 68
เดี๋ยวมันอาจจะออก89ก็ได้มั้งแต่ละ 68ครับ
สัญจร ตรงกับผู้ว่าสัญจรสงขลาเนี่ย
68บ่มีค่ะแต่89
โอ้ เอาดีนะครับเลข10 ตัวตรงได้เลย
ผมจะมีหมู อันนี้อาจารย์เลือก
89นะครับ
ผมมีกัน
เอา ผู้ละ10ผู้ละ10
89นะครับผม98 89 98เด้อแผงที่สอง แผงที่สาม ย้อนกลับไปที่แผงที่สองครับ
เรียน6ไปเหมือนเลย
มี
เดี๋ยวผมวนมานะครับ
อาจารย์เลือกไว้นี่นะครับ98
มาที่แผงที่สี่
298 098
ใหญ่เลยนะ68
เอาหลายนี่อีกว่า86
8 68 86
ผู้ใดมาของผม
ข้างนอกก็จะเอา
ผู้ใดมาของข่อย
เฮ็ดอาจารย์ไว้ก็จะไปถามหาเลย
โอ้
8
6886
ยังไม่พอยังไม่พอ
เดี๋ยววนมา
ที่อาจารย์เลือกไว้
ได้
ขายน้ำมูกมีเพชร
ได้86ข่อยเจ้านี่
มีแต่เลขถูกกับเลขติดแปด
ไปสุดหาไปเขาจะมองเลย
เลขสองใบให้หมดเลยเกลี้ยง
ต้องใบหนาขายดีกันเนาะ
ครับ
เมื่อกี้หยิบไปแล้ว
เอาไม่ครับเบิร์ดเลยครับ
76นะเพราะว่า86ไม่มีแผงนี้ไม่มีหมด76แล้วก็67 76 67
ใน29ยี่เลย เอา
มา29
ไปเยเพชรนะครับเนาะเราบ่มีเลขผมมีบ่ให้เพิ่น
เดี๋ยวไปเลย เอาสองแปดออกไงอาจารย์สองแปดออกไปให้ดูหมดเลย
โอ้โหสองใบมานี่
แม่นครับเดี๋ยว
89มีบ่
นี่
สองใบเลขผมมี
เลยครับเกลี้ยงเลย
ครับ
ลูกเกลี้ยงเอาหมดเลย
นี่28นะครับนะหายแล้วนะ ทางหุ่นนี่มาทางหุ่น
8ลายเลย
โอ้ทางหุ่น
2 82
มาเลยครับ
82ออกมาครับเมื่อกี้
สองเก้าผมเลือกหมดเลย
68ผมไม่68เลยบัดนี้คุณ
68หรือ68ล้วนเลย
เอาถูกแต่ถูกแต่ว่าจะได้ต้องเปลี่ยนอะไร
นี่ดิ68 68โอ้ยไปก่อนไปก่อนขายของขายของขายของ
47เด้อเมื่อกี้647มา
ใช่
นี่
2882
86ไปเหมือนเลย
แม่นครับ
โอ้86จุดใหญ่บ่มีคนเลย
โอ้อี
28นะครับ
28
ของผมไม่ได้ขายเลย
โว้
นี่สองชุดอาจารย์
สองชุด
นี้
68
68ล้วนๆครับ68ล้วนๆเลย
เดี๋ยวก่อน
68ล้วน
เยอะเต็มเลย
นี่เหมือนที่กัน
อาจารย์บอกว่าออกไปพวกก็จะออกไปเลย
โอ้
สุดซี่ใบเลขใบเกี่ยงตับเลยเหมือนกัน
768 668
เพิ่มที่สามให้ง่าย
23บอกไปแล้ว
7
เดี๋ยว
ลองสองหาเด้อลองสองหา
68 68
647
มาดูแผงนี้
บอกว่าเป็นเลขอะไร
ที่อาจารย์เลือก
แต่เก้าไปเรืออะไรนี่
7 482
สามชุด
แนวทางของอาจารย์น็อตตี้ที่อาจารย์น็อตตี้เลือก
68เป็นเลขอะไร
98เดี๋ยวเราจะเอา8ข้างนี้
8 6 8
มันเป็นตรงกับเลขดังครับ
ตรงเพราะว่า
ได้แล้วล่ะครับ
68
8ของอาจารย์แซ่บอกให้ตัวแล้ว8ตัวเลย
81ของเราครับ81เอาผู้ใดได้หน่อยก็มัว
ค่ะข้างผีเลยหน่อยก็มอง
นี่นะพี่ก็น้อยนะน้อยเนี่ยเป็นสองแปดเนี่ย
แผงนู้นยังน้อยอยู่เดี๋ยวอาจารย์ไปเติมให้นะ
ยังไม่พอ
เติมตัวนี้เป็นอะไรเลย10ใบนะครับเพิ่มอีก10ใบ
เอาไงยังได้หน่อยก็มัว
มี 98
เจน่าจุดเดียว
แผงนี้ได้น้อยกว่าเพื่อน
ใหญ่ก็มู
โอ้เกือบแม่นผมบ่เอาแล้วนี่68ผมเนี่ย
คนให้เข้าๆกันนะครับ
889มีบ่
มีแต่989
เกือบแม่นผมจะเอาหมดของไอ้ได้ที่สุดก่อน
โอ้เสือไม่สุดสีแล้วตอนนี้
มันมาเลขถูกอาจารย์ก่อนครับวันที่
82
เขียวแดงตรง
สีชมพูกับพี่เด้อไว้ใส่มาเสื้อ
มืออื่นเต็มทีมเนี่ยมืออื่นสีน้ำเงินเต็มทีมเนี่ยมืออื่น
มือสีน้ำเงินนะมือ
กล้องใหม่มันซูมดี
สีน้ำเงินนะพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์สีแดง
ซูมระยะ 100 เมตร
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เผื่อใครอยากตามนะเผื่อใครอยากตามนะเห็นในมือเลยนะ
เอามาล้านกันไปโอเคเอากินเลยครับแม่ตาด่วนครับใจเย็นใจเย็นไม่เอา
แปดแปดต้องเอาแล้วผมไม่ได้เอาหรอเหลือจุดเดียว
ทำอะไรงั้นเลย
เรามาดูอาจารย์น็อตตี้
ร่วมเลยว่ะอาจารย์ไอ้ผู้ใดมีโทรศัพท์
ร่วมเหรอครับร่วมมันจะคิดไงไอ้หนึ่งไม่รู้
บ่เดี๋ยวผมไม่โทรศัพท์ไหม
โอ้ยมาทำมาหากินกัน
นะครับเนาะ
หนึ่งเงินเก็บเงินครับมันเขาอยู่ตรงมันจันทร์
พ่อค้าแม่ค้า ลอตเตอรี่อยู่หน้าตำหนัก ซื้อให้ทุกแผงเลย
นะครับดึงลอตเตอรี่อยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ตามหา 68 นะครับ ซึ่ง 68 หายากก็เลยได้ 89 มา ส่วน 82 นี่ก็ชอบจะชอบอยู่ประมาณ 3 ตัว ส่วน บางตัวนะก็อาจไม่ยังไม่บอกแล้วกันว่าเป็นโรคอะไรบ้างนะครับเนาะอ่ะก็ 82 89 86 เนี่ยคือตัวเน้นของอาจารย์นะครับที่อาจารย์เลือกมาวันนี้แต่ว่า 86 หายากมากนะ อาจจะออกกลับหัว89 ก็ได้ ส่วน 8 82 นี่ก็ชอบนะครับอย่าลืม 82 ตัวเด้อ88เด้ออย่าลืมนะพี่น้องเอานี่เดี๋ยวเขาจะมาถ่ายบันไดเกี่ยวกับเด้อ กำลังเถียงกันครับ นะครับเราร้อยโอ้เราเอาชุดซองไปมาแล้วสลัดไปเสื้อหนึ่งวัน
สี่ใบ
10นี่เหี่ยวไหมยัง
มันเป็นเลขก้อนไหมอาจารย์แม่นห้องมาบ่สิมีจาก0จนฮอดร้อยแม่น
เก้าเก้า ผมก็เลยว่าพี่เด็กอาจารย์เลข มันขาย
เมื่อกี้เราอยู่มาหาแหลกมูเนี่ยแบบนี้มูท่านแล้วแล้วยังไง
บ่แม่นอาจารย์ราคามันแห้ง
28,900
เอาร่วมหมดแล้วบ่
โอ้28ได้28
28,000 289ครับพี่น้องไปไหนไปซื้อลอตเตอรี่ได้289ครับ
ยอด 289 พอดีนะ
โอนเงินที่
28,900
มีไหมจะโอนเข้า
โอนเอาเข้าไป
นะครับ
นี่คือซื้อแบบไม่ได้คำนวณไว้ก่อนเลยนะ
29
ก็
28,900
28,900
ชอบพอดี นะครับ
28,900
เสียงเลขให้อาจารย์นะเปิดเบิ่งแล้วก่อนนะ
ไม่ได้เก็บเลขมาด้วยในงาน
28,900บาท
ขี่มาบ่
บ่มันงวดว่าหันมันมาบ่นี่เด้เขาจับชุดมา มันเป็นเลข
ครับ
ใหญ่เลย
เรียบร้อยครับก็น่าจะเป็น100 ใบนะครับเนาะส่วนมากก็จะมี 82 86 89 นะครับเนาะที่เป็นตัวเน้นเลย ส่วนตัวเนี่ยเราก็โอ้เขาเอาให้ผมก็เลยเอานะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู
อาจารย์น็อตตี้ซื้อลอตเตอรี่นะครับ
เนาะเอา
บอกคนนี้คือจ่ายเงินดีๆเด้อคนที่ว่าคอนเทนต์
โอ้ยจ่ายเงินนะครับได้28,900 289พอดี
900นะครับ
บ่ได้ครับบ่ได้เอาขึ้นครับมึงเหงือหล่น นะครับเนาะ
เข้ามาเรียบร้อยแล้ว
86นี่หายากครับช่วงนี้ แต่ว่า 82 กับ 89 ยังมีอยู่นะครับ ก็เฮงๆรวยๆได้ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งครับสาธุงวดก่อนพญายเพชรตั๋วผมครับเมื่อวานแล้ว รางวัลที่หาก็หาว่ามีผมไม่ได้ซื้อไป
อ๋อเนี่ยเปียกมันรู้มันแตกได้สิครับ